สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องจังหวัดขอนแก่นนะครับ เมืองใหญ่ที่เป็นเหมือนศูนย์กลางของอีสานเลย คือช่วงหลังๆมาเนี่ย ขอนแก่นนี่แบบเนื้อหอมมากๆ มีการเติบโตเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย กลายเป็นจุดสนใจทั้งเรื่องเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว หรือว่าวัฒนธรรมนะครับ วันนี้เราก็เลยเอ่อรวบรวมข้อมูลมาคุยกันจากหลาย ๆ ที่เลยครับ มีทั้งจากพวกไกด์บุ๊กอย่างมิชลินไกด์หรือนายูที่แนะนำที่เที่ยวที่กินที่น่าสนใจ แล้วก็มีงานศึกษาเกี่ยวกับการโตของเมืองโดยตรงเลยนะครับ รวมถึงดูไปถึงแผนพัฒนาจังหวัดแบบเป็นทางการด้วย เป้าหมายก็คืออยากจะมากลั่นกรองสังเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดนี้ ให้เห็นภาพชัดๆว่าขอนแก่นวันนี้เป็นยังไง มีอะไรดี มีอะไรน่าสนใจ โอกาสอยู่ตรงไหน และทิศทางข้างหน้าจะเป็นยังไงนะครับ เอาละครับ มาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ถ้าพูดถึงขอนแก่นปุ๊บเนี่ยอ่าภาพแรก ๆ ที่คนส่วนใหญ่น่าจะนึกถึง ก็คงเป็นใจกลางเมืองเลย อย่างบึงแก่นนครนะครับ บึงธรรมชาติใหญ่มาก หกร้อย กว่าไร่เลย
ค่ะ เป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจสำคัญของคนขอนแก่นเลยนะคะ ออกกำลังกาย มีตลาดนัดด้วย
ใช่ครับ แล้วก็มีแลนด์มาร์คสำคัญคู่กันเลยคือ วัดหนองแวงที่มีพระมหาธาตุแก่นนคร หรือพระธาตุเก้าชั้น สูงเด่นอยู่ริมบึงเลย สวยมาก
ค่ะ ภาพจำเลยนะคะ มิชลินไกด์เขาก็แนะนำว่าตอนเช้าๆนี้บรรยากาศดีมาก
ครับผม แต่ว่าเสน่ห์ขอนแก่นจริง ๆ มันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ พอเราออกนอกเมืองไปนิดนึง โอ้โห แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาตินี่เยอะมาก หลากหลายจริง ๆ อย่างที่นายยูเขารวบรวมไว้นะครับ มีตั้งแต่สเกลใหญ่ ๆ เลย อย่างเขื่อนอุบลรัตน์นี่วิวสวย บรรยากาศดีมาก
ใช่ค่ะ เขื่อนใหญ่ครอบคลุมทั้งสามอำเภอเลยนะคะ ขอนแก่น หนองบัวลำพู เป็นจุดพักผ่อน ชมวิวพระอาทิตย์ตก ทานอาหารบนแพ แล้วก็มีตรงที่เขาเรียกบางแสนสองด้วย
อ๋อ หาดน้ำจืดให้เล่นน้ำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นกิจกรรมทางน้ำยอดฮิตเลย
ครับ แล้วนอกจากเขื่อนก็มีอุทยานแห่งชาติที่น่าสนใจเยอะมากเลยนะครับ ใกล้ๆกัน
ค่ะ หลายที่เลย
อย่างอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพันคำ อันนี้มีสกายวอล์กให้เดินชมวิวเขื่อนสวยๆเลย
ค่ะ เห็นวิวเขื่อนอุบลรัตน์กับพื้นป่าสวยมาก มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วยนะคะ
น่าไปมากครับ หรือจะเป็นอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน อันนี้ก็มีเอกลักษณ์ตรงหน้าผาที่เหมือนผ้าม่านเลย
ค่ะ แล้วก็มีไฮไลท์คือถ้ำค้างคาวที่แบบมีค้างคาวเป็นล้านๆตัวเลยบินออกมาตอนเย็น
โห เป็นภาพที่ต้องไปเห็นกับตาเลยนะครับเนี่ย
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็มีผานกเขาอยู่ใกล้ๆกันลักษณะคล้ายนกเขาแมว แล้วก็มีน้ำตกตาดฟ้าด้วย
ครบเลยนะครับที่ภูผาม่าน แล้วก็มีอีกที่ที่สำคัญมากๆทางประวัติศาสตร์เลย ก็คืออุทยานแห่งชาติภูเวียง
อ๋อ ที่นี่คือจุดเริ่มต้นเรื่องไดโนเสาร์ในไทยเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นที่แรก ๆ ในไทยที่ค้นพบฟอสซิลไดโนเสาร์ แล้วก็เจอสายพันธุ์ใหม่ของโลกที่นี่ด้วย หลายสายพันธุ์เลย
การค้นพบที่ภูเวียงนี่ถือว่าเปลี่ยนภาพลักษณ์ขอนแก่นไปเลยนะคะทำให้คนรู้จักในมุมของแหล่งธรณีวิทยา แหล่งบรรพชีวินวิทยามากขึ้น
ครับ มีหลุมขุดค้น มีเส้นทางให้เดินศึกษาธรรมชาติด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ยังมีอุทยานแห่งชาติน้ำพองอีกที่นะคะ ที่นี่ก็เป็นต้นน้ำลำธารสำคัญ มีเทือกเขาสวย
อือหือ มีจุดชมวิวเด่นๆ ด้วยใช่ไหมครับ
ๆ วิวดีมากค่ะ เป็นพาโนรามาเลย เห็นทั้งเขื่อนอุบลรัตน์เทือกเขาภูเวียง แล้วก็เห็นไปถึงตัวเมืองขอนแก่นเลยนะคะ เป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตกที่สวยมาก
โห เยี่ยมเลยครับ คือนอกจากอุทยานแห่งชาติใหญ่ ๆ พวกนี้แล้วเนี่ย มันยังมีจุดเล็ก ๆ หรือที่เรียกว่า unseen ที่น่าสนใจอีกเพียบเลยนะครับ
ๆ ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
อย่างบลูลากูนนะครับ เป็นสระน้ำสีฟ้าอมเขียวมรกตสวยมาก อยู่ในเมืองหินเก่า
อ๋อ เคยเห็นรูปอยู่ค่ะ สวยจริง
ครับ หรือโศกผีดิบ อันนี้เป็นแหล่งธรณีวิทยา มีหินรูปทรงแปลก ๆ ที่เกิดจากการกัดเซาะของน้ำ
ๆ ดูน่าสนใจดีนะคะ
ครับ แล้วก็มีน้ำตกอีก เช่น น้ำตกบาหลวง หรือไปสวนสัตว์ขอนแก่นที่เข้าสวนกวาง ก็พื้นที่กว้าง สัตว์เยอะ มีโชว์ด้วย
ค่ะ มีกิจกรรม adventure อย่างล่องแก่งผาเทวดาที่ภูผาม่านด้วยนะคะ
โอ้โห มีครบเลย แล้วก็พวกที่พัก คาเฟ่สวยๆ ใกล้ชิดธรรมชาติก็มีเยอะขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้มีเยอะเลย อย่างบ้านดองพงคาเฟ่แอนด์แคมปิ้งก็ติดลำน้ำพองเลย หรือบ้านสวนริมธารที่ภูผาม่าน อันนี้ pet friendly ด้วยนะคะ
ดีเลยครับ คนรักสัตว์น่าจะชอบ
ค่ะ แล้วก็มีโชคดีคาเฟ่ที่วิวทุ่งนา มีบันไดสวรรค์ให้ถ่ายรูปเก๋
คือฟังดูแล้ว ธรรมชาติของแก่นนี้มีครบทุกรสจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่ภูเขา น้ำตก เขื่อน แหล่งธรณีวิทยา ไปจนถึงที่พักผ่อนหย่อนใจ
ๆ ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างคือ การที่เขาเชื่อมโยงเรื่องธรรมชาติเข้ากับวัฒนธรรมและวิถีชีวิตได้ดีด้วยนะคะ
ครับผม อย่างเช่นที่ไหนบ้างครับ
อย่างที่แก่งละวาค่ะ เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่มาก นอกจากธรรมชาติจะสวยแล้ว ยังเป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศวัฒนธรรมด้วย เราสามารถล่องเรือชมวิถีประมงพื้นบ้านได้เลย ติดต่อกับวิสาหกิจชุมชนได้โดยตรง
อ๋อ ดีจังเลยครับ ได้สัมผัสชีวิตจริง ๆ ของคนแถวนั้น
ค่ะ แล้วใกล้ๆกันก็มีร้านกาแฟน่ารักๆ ชื่อบ้านหลังวัด อยู่ในป่าต้นยางนา บรรยากาศดี มีเวิร์กช็อป มีร้านค้าชุมชนด้วย
น่าสนใจมากครับ แล้วถ้าเป็นเรื่องวัฒนธรรมแบบเข้มข้นเลยล่ะครับ มีที่ไหนแนะนำบ้าง
ก็ต้องไปที่วัดชัยศรีค่ะ ที่นี่มีสิมหรือโบสถ์แบบอีสานโบราณ อายุกว่าร้อยปีเลย แล้วที่สำคัญคือมีฮูปแต้ม หรือจิตรกรรมฝาผนัง ที่เล่าเรื่องพุทธศาสนา วรรณกรรมพื้นบ้านเรื่องศิลป์ไซสวยงามแล้วก็มีคุณค่ามากค่ะ
ครับผม เคยได้ยินชื่อเสียงเรื่องฮูปแต้มที่นี่เหมือนกัน แล้วก็มีหมู่บ้านที่มีเอกลักษณ์มาก ๆ ด้วยใช่ไหมครับ อย่างหมู่บ้านงู
ใช่ค่ะ หมู่บ้านงูจงอางที่บ้านโคกสง่า อันนี้คือเลี้ยงงูจงอางไว้ใต้ถุนบ้านเลยนะคะ แล้วก็มีการแสดงให้ดูด้วย
โห อันนี้ก็ต้องใจกล้าๆหน่อยนะครับเนี่ย
ค่ะ หรือถ้าชอบแบบน่ารักๆ ก็มีหมู่บ้านเต่าที่บ้านกอก อันนี้จะมีเต่าเพกเดินไปมาในหมู่บ้านเยอะเลยค่ะ
เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยด้วยนะคะ
อือหือ คือสะท้อนวิถีชีวิตที่ผูกพันกับธรรมชาติและสัตว์ต่างๆ จริง
ใช่ค่ะ แล้วในยุคใหม่ๆ ก็มีการปรับตัว มีพื้นที่สำหรับคนรุ่นใหม่ด้วย อย่างโคลัมโบคราฟต์วิลเลจที่อยู่ใกล้ๆมข
ๆ อ๋อ อันนี้เป็น community งาน craft ใช่ไหมครับ
ค่ะ มีร้านค้า มีคาเฟ่ บรรยากาศก็จะชิลๆหน่อย เป็นแหล่งรวมของคนทำงานสร้างสรรค์
สรุปแล้วนะครับ คือขอนแก่นนี้มีส่วนผสมที่ลงตัวมากเลย ทั้งธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์หลากหลาย วัฒนธรรมอีสานดั้งเดิมที่ยังเข้มแข็ง แล้วก็มีไลฟ์สไตล์ร่วมสมัยเข้ามาผสมผสานด้วย แต่นอกจากเสน่ห์ในฐานะเมืองท่องเที่ยว เมืองวัฒนธรรมแล้วเนี่ย อีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็เป็นที่พูดถึงเยอะมากในช่วงหลัง ก็คือการเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคอีสาน ทั้งในด้านเศรษฐกิจ การพัฒนาต่างๆ ตรงนี้แหละครับ ที่เราอยากจะมาเจาะลึกกันต่อว่า อะไรคือปัจจัยที่ทำให้ขอนแก่นเติบโตมาถึงจุดนี้ได้ มันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
ในภาคอีสานได้เนี่ย เออมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มันมีรากฐานมาจากทั้งประวัติศาสตร์ แล้วก็นโยบายสนับสนุนที่ค่อนข้างชัดเจน ถ้าเรามองย้อนไปในอดีตนะคะ มีงานศึกษาที่ชี้ว่าช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ เนี่ย มีการอพยพเคลื่อนย้ายของผู้คนจากพื้นที่ลุ่มน้ำชีตอนล่าง อย่างเช่นจากร้อยเอ็ดอุบลที่ประชากรเริ่มหนาแน่นขึ้น มาตั้งถิ่นฐานในแถบขอนแก่นมากขึ้น
อ๋อ คือมีการย้ายถิ่นเข้ามาเยอะในช่วงนั้น
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเป็นการย้ายถิ่นแบบจากชนบทสู่ชนบท เพื่อหาที่ทำกินใหม่ๆ เป็นหลักนะคะ ก็เป็นการสร้างฐานประชากรขึ้นมาระดับหนึ่ง
ครับ แล้วพอมาถึงยุคปัจจุบันอะไรคือปัจจัยขับเคลื่อนหลักๆครับ
ปัจจัยสำคัญมาก ๆ เลยก็คือเรื่องเศรษฐกิจค่ะ ถ้าดูข้อมูลล่าสุดอย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย มูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดหรือ จี ดี พี ของขอนแก่นอยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดพัน ล้านบาทนะคะ โครงสร้างหลัก ๆ เลยมาจากภาคบริการประมาณเกือบ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์รองลงมาก็คือภาคอุตสาหกรรมประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ภาคเกษตรอีกเกือบเกือบสิบเปอร์เซ็นต์
สัดส่วนภาคบริการกับอุตสาหกรรมเนี่ยสูงเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือ รายได้เฉลี่ยต่อหัวหรือ จี ดี พี per capita ของคนขอนแก่นเนี่ย ถือว่าสูงที่สุดในภาคอีสานเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปี ข้อมูลปี หกสาม เป็นอันดับ สามสิบสาม ของประเทศ
โห สูงสุดในอีสานเลย
ค่ะ ซึ่งมันก็สะท้อนว่าโดยรวมแล้วจังหวัดมีความมั่งคั่ง หรือว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจที่คึกคักกว่าจังหวัดอื่น ๆ ในภาคเดียวกันนะคะ แต่ก็มีข้อสังเกตเล็กน้อยคือ ตัวเลข จี ดี พี ปี หกสาม เนี่ย มันมีการหดตัวลงนิดหน่อย ประมาณลบ สามจุด จุดหกเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็อาจจะเป็นผลกระทบระยะสั้นจากสถานการณ์โควิดหรือปัจจัยอื่น ๆ ในช่วงนั้นนะคะ
เข้าใจครับ คือเศรษฐกิจมีขนาดใหญ่จริง แต่ก็อาจจะมีปัจจัยที่ทำให้ผันผวนได้บ้าง แล้วถ้าดูเฉพาะภาคส่วนที่เป็นตัวขับเคลื่อนหลักๆ จริง ๆ คือภาคไหนครับ
ถ้าดูจากมูลค่าที่สร้างขึ้นมาเลยนะคะ ก็ยังเป็นภาคอุตสาหกรรมค่ะ แม้ว่าสัดส่วนจะลดลงไปบ้างในปี หกสาม ขอนแก่นมีโรงงานอุตสาหกรรมอยู่เกือบเกือบเก้าร้อย แห่ง ข้อมูลปี หกสี่ แล้วทิศทางที่จังหวัดพยายามจะผลักดันคือมุ่งไปสู่ Smart Industry
Smart Industry นี่คือยังไงครับ
ก็คือเป็นอุตสาหกรรมที่เน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้นค่ะ ประหยัดพลังงานแล้วก็พยายามจะอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างยั่งยืน สอดคล้องกับแนวคิดเรื่องเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ ที่มองทั้งมิติกายภาพ เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม แล้วก็การบริหารจัดการ
ดีเลยครับ ไม่ใช่เน้นแต่ผลิตอย่างเดียว แต่ดูเรื่องความยั่งยืนด้วย แล้วนอกจากอุตสาหกรรมใหญ่ ๆ แล้ว พวกธุรกิจขนาดเล็ก หรือสินค้าชุมชน เป็นยังไงบ้างครับ มีบทบาทเยอะไหมครับ
มีบทบาทสำคัญมากเลยค่ะ ขอนแก่นนี่ถือว่ามี เอส เอ็ม อี หรือผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ย เยอะที่สุดในกลุ่มจังหวัดอีสานตอนกลางเลยนะคะ มีกว่า เจ็ดหมื่นสองพัน ราย ข้อมูลปี หกสี่ แล้วก็มีผู้ผลิตสินค้าโอท็อปเยอะมากเหมือนกัน กว่า สามพัน รายปี หกสี่ สินค้าเด่นๆ ก็จะเป็นพวกผ้า เครื่องแต่งกาย แล้วก็อาหาร ซึ่งกลุ่มนี้ก็ถือเป็นฐานเศรษฐกิจที่สำคัญมากๆ อีกส่วนหนึ่งเลยค่ะ
ครับผม แล้วภาคเกษตรล่ะครับ ถึงสัดส่วนใน จี ดี พี จะไม่เยอะเท่าภาคอื่น แต่ก็น่าจะยังมีความสำคัญอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของจังหวัดก็ยังเป็นพื้นที่เกษตรกรรมอยู่นะคะ ประมาณ สี่ ล้านกว่าไร่ ส่วนใหญ่ก็ปลูกข้าว นโยบายของจังหวัดเองก็พยายามจะผลักดันไปสู่เกษตรมูลค่าสูง แล้วก็เชื่อมโยงกับเรื่องเศรษฐกิจชีวภาพ Bioeconomy ที่เรียกว่า Next Bioeconomy ซึ่งเป็นแผนพัฒนาที่มองภาพรวมของภาคอีสานตอนบนเลยค่ะ แล้วก็มีการส่งเสริมฟาร์มปศุสัตว์ที่ได้มาตรฐานด้วย
ฟังดูแล้วขอนแก่นมีเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจหลายตัวเหมือนกันนะครับ ทั้งอุตสาหกรรม บริการ เอส เอ็ม อี โอท็อป เกษตรมูลค่าสูง แต่เหมือนจะมีอีกจุดแข็งหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยของขอนแก่น ก็คือเรื่องทำเลที่ตั้งกับการเชื่อมโยงใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้คือจุดแข็งที่โดดเด่นมาก ๆ แล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ขอนแก่นถูกวางบทบาทให้เป็นศูนย์กลางเลย คือขอนแก่นเนี่ยตั้งอยู่ตรงจุดตัดพอดีเป๊ะของระเบียงเศรษฐกิจ แนวตะวันออกตะวันตกหรือ อี ดับเบิลยู อี ซี กับแนวเหนือใต้หรือ เอ็น เอส อี ซี
โอ้ ตรงทางแยกเลย
ใช่ค่ะ เป็นสี่แยกเศรษฐกิจเลย ทำให้เป็นจุดยุทธศาสตร์ในการเชื่อมต่อไปยัง ห้า ประเทศ คือจีน เวียดนาม ลาว ไทย แล้วก็พม่า นี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ขอนแก่น ถูกวางบทบาทให้เป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ Logistics Hub ที่สำคัญของภูมิภาคนี้ค่ะ
แล้วมีโครงสร้างพื้นฐานอะไรมารองรับบทบาทฮับโลจิสติกนี้บ้างครับ
โอ้โห มีโครงการใหญ่ ๆ เยอะมากเลยค่ะ ทั้งศูนย์รวบรวมและกระจายสินค้า ดี ซี คลังสินค้าต่างๆ มีศูนย์ขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ทางราง ไอ ซี ดี ที่ท่าพระ อันนี้ก็สำคัญมากสำหรับการขนส่งทางราง มีท่าอากาศยานนานาชาติขอนแก่น ที่ก็มีการขยายอาคาร ขยายรันเวย์รองรับเที่ยวบินได้มากขึ้น
ครับสนามบินใหม่สวยเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีโครงการรถไฟทางคู่งที่กำลังก่อสร้าง อย่างสายอีสานมาบกระเบาหนองคายที่ผ่านขอนแก่น แล้วก็มีสายใหม่บ้านไผ่นครพนมด้วย และที่สำคัญมากๆ ก็คือโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคาย ที่จะวิ่งผ่านขอนแก่นด้วยเช่นกันค่ะ
โห พอโครงการพวกนี้เสร็จสมบูรณ์หมด ศักยภาพการเป็นหับนี่น่าจะแข็งแกร่งขึ้นไปอีกเยอะเลยนะครับ ค้าอย่างเดียวใช่ไหมครับ เหมือนจะมีด้านอื่น ๆ ด้วย อย่างเรื่องการประชุมหรือการแพทย์
ใช่เลยค่ะ ขอนแก่นได้รับการคัดเลือกให้เป็นเมือง ไมซ์ City หนึ่งใน ห้า จังหวัดของไทยด้วยนะคะ
ไมซ์นี่คือการประชุมนิทรรศการใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Meeting Incentive Convention Exhibition คือเป็นเมืองที่มีศักยภาพในการจัดงานประชุม สัมมนาหรือนิทรรศการระดับนานาชาติได้ ซึ่งขอนแก่นก็มีศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี หรือศูนย์ประชุมมขที่ใหญ่ที่สุดในอีสาน มีโรงแรมระดับ ห้า ดาว มีสนามบินนานาชาติรองรับ ก็เลยดึงดูดงานใหญ่ ๆ เข้ามาได้เยอะค่ะ
ครับ แล้วด้านการแพทย์ล่ะครับ เห็นว่าก็เป็นศูนย์กลางเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เป็นศูนย์กลางการแพทย์ Medical Hub ที่สำคัญมากอีกด้านหนึ่งเลย มีโรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่ทันสมัยหลายแห่ง อย่างโรงพยาบาลศรีนครินทร์ของมข โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น แล้วก็มีศูนย์หัวใจสิริกิติ์ซึ่งมีศักยภาพในการรักษาโรคซับซ้อนได้ แล้วก็มีแผนพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางการแพทย์ของอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงหรือ จี เอ็ม เอส ด้วยนะคะ มีการสร้างศูนย์การแพทย์เฉพาะทางเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
โห ครบเครื่องมากจริง ๆ ครับ ทั้งโลจิสติก ไมซ์การแพทย์ แล้วก็ยังมีมุมของความคิดสร้างสรรค์ด้วย อย่างที่พูดถึงตอนแรก แถวแถวมขย่านกังสดาลที่มี ที ซี ดี ซี ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ย่านนั้นก็ถูกพัฒนาให้เป็นย่านสร้างสรรค์ Creative District ไปแล้ว มีร้านค้า มีคาเฟ่ของคนรุ่นใหม่เยอะ อย่างร้านคกพุน Coffee and Co ของเชฟร้านแก่งก็อยู่แถวนั้น เป็นพื้นที่ที่สะท้อนอีกมิติของการพัฒนาเมือง ที่ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจใหญ่ ๆ อย่างเดียว แต่มีพื้นที่ให้ความคิดสร้างสรรค์ธุรกิจใหม่ ๆ ได้เติบโตด้วยค่ะ
ครับผม
สรุปภาพรวมก็คือ จะเห็นว่าขอนแก่นเนี่ยถูกวางตำแหน่งเชิงยุทธศาสตร์ไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ ให้เป็นมากกว่าเมืองธรรมดาธรรมดา แต่เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมของภาคอีสาน แล้วก็มีความเชื่อมโยงกับภูมิภาคด้วย
ฟังดูแล้วศักยภาพสูงมากจริง ๆ ครับ แล้วก็มีการพัฒนาที่รอบด้านมาก ๆ เลย แต่ อแน่นอนว่าการเติบโตเร็วแบบนี้ การพัฒนาที่มันเหมือนถาโถมเข้ามาเนี่ย มันก็มันก็ต้องมีความท้าทายซ่อนอยู่ หรืออาจจะเริ่มปรากฏให้เห็นชัดเจนขึ้นบ้างแล้ว ตรงนี้แหละครับที่ผมว่าน่าสนใจว่าภาพอีกด้านหนึ่งของเหรียญคืออะไร ขอนแก่นกำลังเจอกับความท้าทายอะไรบ้างครับในการเติบโตแบบนี้
เป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยค่ะ คือในทางวิชาการนะคะ เวลาเมืองมีการเติบโตเร็วๆ เนี่ย เรามักจะพูดถึงปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการขยายตัวของเมือง หรือ urban sprawl คือความเป็นเมืองมันไม่ได้กระจุกอยู่แค่ในเขตเทศบาลเดิมๆ แต่มันแผ่ขยายออกไปรอบนอกมากขึ้นเรื่อย
ครับ เหมือนเมืองมันบวมออกไป
ๆ ใช่ค่ะ แล้วการขยายตัวแบบนี้มันมักจะมาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่าความเปราะบางของเมืองหรือ urban vulnerability คือเมืองอาจจะมีความสามารถในการรับมือกับแรงกดดัน หรือการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ได้ไม่ดีเท่าที่ควร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือแม้แต่วิกฤตเศรษฐกิจต่างๆ นะคะ
อ๋อ เข้าใจครับ คือโตเร็ว แต่ก็อาจจะเปราะบางมากขึ้นด้วย แล้วถ้ามองในทางปฏิบัติเลย ความท้าทายที่เป็นรูปธรรมที่ขอนแก่นกำลังเผชิญอยู่จริง ๆ เนี่ย มีอะไรที่เด่นชัดบ้างครับ จากข้อมูลที่เรามี
ค่ะ จากข้อมูลแล้วก็ผลสำรวจความคิดเห็นต่างๆ ที่มีนะคะ พอจะสรุปความท้าทายหลักๆ ได้เป็นกลุ่มๆ ค่ะ เริ่มจากด้านสังคมก่อนเลยนะคะ เรื่องแรกที่มักจะถูกพูดถึงก็คือความยากจนแล้วก็ความเหลื่อมล้ำค่ะ แม้ว่าถ้าดูภาพรวม สัดส่วนคนจนของขอนแก่นจะลดลง แล้วก็ค่าสัมประสิทธิ์ Gini Gini coefficient ที่วัดการกระจายรายได้เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะ ตัวเลขปี หกสี่ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้า ถือว่าต่ำมาก แสดงว่าการกระจายรายได้ค่อนข้างเท่าเทียม
อ้าว ถือว่าดีใช่ไหมครับ
ค่ะ ถือว่าดีในภาพรวม แต่ว่าถ้าเราไปดูช่องว่างระหว่างกลุ่มที่รวยที่สุด สิบเปอร์เซ็นต์แรก กับกลุ่มที่จนที่สุด สิบเปอร์เซ็นต์ล่างสุดเนี่ย มันยังห่างกันอยู่พอสมควรเลยค่ะ ข้อมูลปี หกสี่ ชี้ว่ากลุ่มที่รวยสุดมีรายได้เฉลี่ยมากกว่ากลุ่มที่จนสุดถึง ห้าจุดสามสาม เท่า ซึ่งก็ยังเป็นช่องว่างที่ค่อนข้างสูงอยู่ เป็นโจทย์ที่ต้องพยายามลดช่องว่างตรงนี้ลงค่ะ
อ๋อ คือภาพรวมดี แต่พอดูสุดขั้วแล้วยังห่างกันเยอะ
ใช่ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่น่ากังวลแล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นคือ อาชญากรรมและยาเสพติด สถิติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชี้ว่า คดีอาญาทุกประเภทเลยนะคะ ทั้งที่เกี่ยวกับชีวิต ทรัพย์สิน ความผิดพิเศษ หรือที่รัฐเป็นผู้เสียหายเนี่ย มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้า แล้วปัญหายาเสพติดนี่น่าเป็นห่วงมากค่ะจำนวนคดีนี้เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวเลยในช่วง สี่ถึงห้า ปี จากประมาณ ห้าพันแปดร้อย กว่าคดีในปี ห้าเก้า กลายเป็นหมื่นกว่าคดีในปี หกสาม
โห เพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าขอนแก่นเป็นเส้นทางผ่านของยาเสพติดด้วยนะคะ ก็เป็นปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไข
ครับผม แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมครับ ด้านสังคม
ก็มีเรื่องอุบัติเหตุทางถนนค่ะ อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ของเมืองใหญ่อยู่แล้ว ปริมาณรถยนต์มันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ สถิติการจับกุมตามพรบจราจรปี หกสาม ก็ยังสูงอยู่ในหลาย ๆ ข้อหา เช่น ไม่สวมหมวกนิรภัย ไม่มีใบขับขี่ฝ่าไฟแดงอะไรพวกนี้นะคะ
ครับ ปัญหาสังคมนี่ดูน่ากังวลหลายเรื่องเลยนะครับ และถ้าเป็นด้านเศรษฐกิจล่ะครับ นอกจากเรื่องที่ จี ดี พี มันหดตัวไปเล็กน้อยในปี หกสาม มีความท้าทายอื่นอีกไหม
ก็มีความท้าทายเรื่องการพึ่งพิงบางสาขาอยู่ค่ะ อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าโครงสร้างเศรษฐกิจของขอนแก่นเนี่ย พึ่งพาภาคบริการกับภาคอุตสาหกรรมค่อนข้างมาก ซึ่งถ้าภาคส่วนเหนือเหล่านี้เกิดมีปัญหาขึ้นมา มันก็จะส่งผลกระทบต่อภาพรวมเศรษฐกิจได้ง่ายกว่า ถ้าเศรษฐกิจมันกระจายตัวดีกว่านี้นะคะ
ครับ คือยังไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่
ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญมากสำหรับคนส่วนใหญ่ในจังหวัดก็คือปัญหาของเกษตรกร อันนี้จากผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนหลาย ๆ ครั้ง มักจะชี้ไปที่ปัญหาคล้าย ๆ กัน คือเรื่องคุณภาพผลผลิต ราคาผลผลิตตกต่ำ ปัญหาเรื่องตลาดรองรับ แล้วก็ปัญหาเรื่องแหล่งน้ำ ไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งหรือน้ำท่วม ซึ่งเป็นเรื่องที่กระทบกับชีวิตเป็นอยู่ของเกษตรกรโดยตรงเลยค่ะ
ครับ เป็นปัญหาคลาสสิกของภาคเกษตรเลยนะครับ แล้วด้านสิ่งแวดล้อมล่ะครับ การพัฒนาเมืองรวดเร็วขนาดนี้ แน่นอนว่าต้องส่งผลกระทบแน่
แน่นอนค่ะ อันนี้เป็นความท้าทายใหญ่เลย ประเด็นเรื่องทรัพยากรน้ำนี่สำคัญมาก เพราะว่าลุ่มน้ำพอง ลุ่มน้ำชี ต้องรองรับการใช้น้ำทั้งจากภาคเกษตร แล้วก็ภาคอุตสาหกรรม มันก็มีความเสี่ยงเรื่องคุณภาพน้ำ อาจจะมีปัญหาน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมได้ แล้วปัญหาเดิมๆ อย่างภัยแล้งน้ำท่วม ก็ยังเป็นความกังวลอันดับต้นๆของคนในพื้นที่อยู่ค่ะ
ๆ ครับ เรื่องน้ำนี่สำคัญจริง
แล้วก็ยังคงมีปัญหาเรื่องที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบางแห่ง ยังมีสถานที่กำจัดขยะที่ไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการ แล้วก็มีปัญหาขยะตกค้างสะสมอยู่ค่ะ
ๆ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ค่ะ ส่วนเรื่องทรัพยากรป่าไม้ก็ลดน้อยลงไปเยอะค่ะ พื้นที่ป่าไม้ของขอนแก่นตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์กว่าๆ ข้อมูลปี หกสี่ แล้วก็ยังมีการบุกรุกทำลายป่าในเขตป่าสงวนอยู่บ้าง อย่างที่ป่าดงลาน ป่าภูเวียง แล้วก็มีปัญหาไฟป่าด้วย
ครับ ป่าเหลือน้อยลงไปเยอะเลย
ค่ะ ส่วนเรื่องคุณภาพอากาศโดยรวมจากการตรวจวัด พี เอ็ม สิบ พี เอ็ม สองจุดห้า หรือโอโซน ส่วนใหญ่ยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะคะ แต่ก็เป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะช่วงหน้าแล้งหรือช่วงที่มีการเผาในที่โล่งเยอะๆนะคะ
ครับผม ฟังดูแล้วความท้าทายก็รอบด้านเหมือนกันนะครับ ทั้งสังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม ซึ่งมันก็อาจจะเป็นราคาที่ต้องจ่ายกับการเติบโตหรือเปล่าครับ แล้วคำถามคือทางจังหวัดหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขามองเห็นปัญหาเหล่านี้ไหมครับ แล้วเขามีแผนที่จะรับมือหรือวางอนาคตของขอนแก่นต่อไปไว้อย่างไรบ้าง
เขามองเห็นแน่นอนค่ะ แล้วก็ได้มีการวางแนวทางเอาไว้ในแผนพัฒนาจังหวัดขอนแก่นฉบับปัจจุบัน คือ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งก็เขียนไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ วิสัยทัศน์ของเขาคือ มหานครน่าอยู่ ศูนย์กลางเศรษฐกิจเชื่อมโยงภูมิภาค
อ๋อ คือพยายามจะ balance สองเรื่องนี้
ใช่ค่ะ คือทั้งพัฒนาให้เป็นเมืองน่าอยู่สำหรับคนในพื้นที่ แล้วก็ต้องเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจที่เชื่อมโยงกับภูมิภาคด้วย ส่วนเป้าหมายหลักที่เขาตั้งไว้ก็ค่อนข้างท้าทายนะคะ เช่น ตั้งเป้าให้ จี ดี พี หรือเศรษฐกิจของจังหวัดเนี่ย โตเฉลี่ยปีละ สองเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ให้คนมีความสุขมากขึ้น วัดจากดัชนีความสุข ต้องเพิ่มขึ้นปีละ สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็เรื่องความเหลื่อมล้ำค่าจีนี่ต้องต่ำกว่า ศูนย์จุดสี่หนึ่ง
อือฮึซึ่งตัวเลขล่าสุดมันดีกว่านั้นแล้ว แต่ก็ตั้งเป้าไม่ให้มันแย่ลงไป
ใช่ค่ะ ก็เป็นการตั้งเป้าเพื่อรักษามาตรฐานเดิมไว้หรือทำให้ดีขึ้น
ครับ แล้วเขาจะทำยังไงให้ไปถึงเป้าหมายเหล่านั้นได้ครับ มีประเด็นเน้นหนักหรือยุทธศาสตร์อะไรบ้าง
ในแผนเขากำหนดประเด็นการพัฒนาหลักๆ ไว้ หก ด้านค่ะ ซึ่งก็พยายามจะตอบโจทย์ความท้าทายต่างๆ ที่เราคุยกันมาเมื่อกี้นี้นะคะ หนึ่ง คือยกระดับเศรษฐกิจฐานราก และอุตสาหกรรมการเกษตรมูลค่าสูง อันนี้ก็มาแก้โจทย์ปัญหาเกษตรกรโดยตรง แล้วก็ส่งเสริม เอส เอ็ม อี โอ ท็อป โดยเน้นใช้โมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี Bio Circular Green มากขึ้น
ครับ บี ซี จี นี่กำลังมาแรงเลย
ค่ะ สอง คือส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เชื่อมโยงภูมิภาค อันนี้ก็คือพัฒนาการท่องเที่ยวโดยเน้นอัตลักษณ์ชุมชน ดึงดูดนักท่องเที่ยวกลุ่มไมซ์แล้วก็กลุ่มท่องเที่ยวสุขภาพ สาม คือส่งเสริมนวัตกรรมเทคโนโลยีและดิจิทัลสู่เมืองอัจฉริยะ Smart City อันนี้ก็คือผลักดันการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยพัฒนาเมืองในด้านต่างๆ
ครับ Smart City นี่ก็เป็นอีกคำที่ได้ยินบ่อย
ใช่ค่ะ สี่ คือพัฒนาสังคมสุขภาวะน่าอยู่อย่างยั่งยืน อันนี้ก็จะมาตอบโจทย์เรื่องคุณภาพชีวิต สวัสดิการ การลดความเหลื่อมล้ำ การพัฒนาทักษะอาชีพให้คน ห้า คือบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างสมบูรณ์ อันนี้ก็มาแก้ปัญหาเรื่องน้ำ ขยะป่าไม้โดยตรงเลย แล้วก็เตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติด้วย และ หก คือเสริมสร้างความมั่นคงและความปลอดภัย อันนี้ก็จะมาแก้โจทย์เรื่องอาชญากรรม ยาเสพติด อุบัติเหตุกลางถนน แล้วก็รวมถึงการปกป้องสถาบันหลักของชาติด้วยค่ะ
โห ดูเหมือนแผนจะครอบคลุมประเด็นท้าทายต่างๆ ได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วมันมีการเชื่อมโยงกับแผนระดับประเทศ หรือแผนภาคด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แผนพัฒนาจังหวัดนี้ถูกออกแบบมาให้สอดคล้องกับแผนระดับชาติ ทั้งยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บทต่างๆ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติของสภาพัฒน์เอ็น แล้วก็สอดคล้องกับแผนพัฒนาภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วย โดยเฉพาะการขับเคลื่อนเรื่อง New อี ซี Bioeconomy กับการเป็น Smart City เนี่ยถือเป็นวาระสำคัญที่รัฐบาลให้ความสำคัญ แล้วก็อยู่ในแผนระดับภาคด้วยค่ะ ดังนั้นทิศทางการพัฒนาของขอนแก่นค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ แต่ความท้าทายจริง ๆ ก็คงอยู่ที่การนำแผนเหล่านี้ ไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผลเป็นรูปธรรม แล้วก็การสร้างสมดุลระหว่างเป้าหมายการพัฒนาด้านต่างๆ ที่อาจจะมีความขัดแย้งกันอยู่บ้างอะค่ะ
ครับผม ฟังทั้งหมดแล้วนี่เห็นภาพขอนแก่นชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ เป็นเมืองที่มีความเคลื่อนไหวสูงจริงๆเอ่อมีทั้งเสน่ห์แบบดั้งเดิม มีธรรมชาติที่สวยงามหลากหลาย แล้วก็มีการเติบโตทางเศรษฐกิจแบบก้าวกระโดด มีบทบาทสำคัญในระดับภูมิภาคเลย แต่ในขณะเดียวกัน มันก็มีความท้าทายที่ซ่อนอยู่ หรือเริ่มปรากฏชัดขึ้นไม่น้อยเลย ทั้งเรื่องความเหลื่อมล้ำ ปัญหาสังคมต่างๆ แล้วก็ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่ตามมากับการพัฒนา
ถูกต้องเลยค่ะ คือเรื่องราวของขอนแก่นเนี่ยมันสะท้อนภาพใหญ่ของการพัฒนาเมืองรองในประเทศไทยได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ เมืองเหล่านี้กำลังมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ในเชิงยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ มันเป็นทั้งโอกาสแล้วก็เป็นความท้าทายด้วย การทำความเข้าใจพลวัตหรือการเปลี่ยนแปลงของเมืองอย่างขอนแก่นเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก ไม่ใช่แค่สำหรับคนขอนแก่นเอง แต่สำหรับทุกคนที่สนใจทิศทางการพัฒนาของประเทศ แล้วก็ของภูมิภาคลุ่มน้ำโขงโดยรวมด้วยค่ะ
น่าคิดตามจริงๆครับ สุดท้ายนี้ก็อาจจะมีคำถามสำคัญคำถามหนึ่ง ที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกำหนดนโยบาย หรือทิศทางการพัฒนาของเมืองขอนแก่นในอนาคต นั่นก็คือ ในขณะที่ขอนแก่นกำลังมุ่งหน้าสู่การเป็นเมืองอัจฉริยะอย่างเต็มตัว เป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ที่สำคัญ การพัฒนาทางเศรษฐกิจที่ดูเหมือนจะต้องเดินหน้าอย่างรวดเร็วนี้ จะสามารถสร้างสมดุลกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ที่ก็เริ่มส่งสัญญาณน่าเป็นห่วงในหลาย ๆ ด้าน และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ การดำรงรักษาความเป็นอีสาน ทั้งในมิติของวัฒนธรรม วิถีชีวิต และเสน่ห์เฉพาะตัวที่เป็นเอกลักษณ์ของขอนแก่นเอาไว้ได้อย่างไร การหาจุดลงตัวหรือจุดสมดุลตรงนี้ คงเป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทาย และต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ